ก็สวัสดีครับวันนี้นะครับพบกับผมก้านกล้วย channel เช่นเคยครับวันนี้มาในแบบใหม่นะ วันนี้ผมจะพา รีวิว การใช้ GPX รถมอเตอร์ไซค์ GPX Legend 150S นะครับ ก็เป็นรถแบบทรงแบบโบราณเนาะ เหมือนกับชุบรถโบราณขึ้นมานะครับ ก็ที่ใช้มาประมาณเกือบ2 ปีแล้วนะก็ ปัญหาการใส่เกียร์ยากที่เคยเมื่อก่อนนี้ก็ได้แก้ไขที่สายคลัตช์ก็ใส่เกียร์ง่ายเหมือนเดิมแล้วนะ ก็เราก็เริ่มปรับตัวเข้ากับรถได้เรื่อยๆก็ ค่อนข้างที่จะไม่มีปัญหาอะไรนะ ก็ชินนะครับ ก็ การใช้งานของผมก็ไม่ได้ใช้งาน อะไรหนักมากมายนะครับ ก็แค่ขี่ไปทำงานแล้วก็ขี่กลับมาแล้วก็ ในวันหยุดก็ขี่เล่นบ้างเป็นนิดๆหน่อยๆแต่ก็ไม่ใช่ระยะทางไกลมากนะครับ ความเร็วของเขานะครับเป็นรถโบราณซึ่งไม่ได้ออกแบบมาเพื่อใช้ความเร็วมากมายนะ ก็ ตอนผมขับอยู่นี้ก็จะใช้ความเร็วอยู่ที่ประมาณสัก 60-70 แค่นั้นนะครับ แต่วันนี้ผมก็จะ ขี่เลาะไปตามทางเส้น บายพาสพัทยากรุงเทพนะครับ ไปดูนะครับผมจะได้ แวะตรงไหนบ้างนะครับ ที่แน่ๆก็คือผมก็คิดว่า จะไปซื้อ ผลไม้อยู่ข้างทาง มันเปรี้ยวปากอยากกินสลัดกันครับก็ขับรถเล่นมาฝั่งนี้ก็ผ่านน่าจะผ่านตรงนั้นพอดีก็ ซื้อ สลัดนะครับสลัด ที่มีรสชาติหวานๆเปรี้ยวๆนะครับไปกิน สำหรับหน้าปัดที่ว่าเวลาขี่ในแสงแดดจ้าๆที่มันยังส่องหน้าก็ยังส่องเหมือนเดิมนะครับมันก็ยังส่องเหมือนเดิมนะ แต่เราก็ปรับตัวเข้ากับรถได้ก็ค่อนข้างที่จะไม่มีปัญหาแล้ว พี่ครับมีสละที่แก่แล้วไหมครับ
อ๋อไม่มี
ไม่มีนะครับ
ไป
ร้านนี้นะ
ไปอีกนู่นอ่ะไปอีก
ไปนู่นเลยเหรอ
เลยบตไป
อ๋อครับ ก็ขอขอบคุณที่รับชมนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับและติดตามก้านกล้วยนะครับ วันนี้ก็พาขี่เลาะเที่ยวเล่นนะครับ ขอบคุณครับบ๊ายบาย ป้าสละที่แกะแล้วกล่องกี่บาทครับ
50 บาทครับ
เอา2กล่องครับ เอา2ครับ
ครับขอบคุณครับ ขอบคุณนะคะทำงานอยู่แถวไหนเนี่ย
ครับผม อ๋อผมขับรถเล่นแถวนี้นะครับ ป้าทำไร เจ้าของไปไหนไม่รู้ ลุงสวัสดีครับลุง
ครับสวัสดีครับ
ป้าไปไหนเนี่ย
ไปตลาดครับ
ไปตลาดเหรอ
ฝนไม่ยอมตกเมื่อคืนตกมาหน่อยแล้วครับ
ครับเมื่อคืนตกหน่อยเดียว
เลิกงานแล้วเลย
อ๋อวันนี้หยุดครับ
วันนี้วัน